สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เป็นหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่สนับสนุนการเรียนการสอน การวิจัย และการเรียนรู้ตลอดชีวิตของสังคม มีการบริหารจัดการทรัพยากรสารสนเทศที่มีคุณภาพ และพัฒนานวัตกรรมบริการที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บริการ ทั้งนี้ การดำเนินงานประจำของแต่ละกลุ่มงานยังคงพบปัญหาและข้อจำกัดหลายประการ สะท้อนเห็นถึงความจำเป็นในการปรับปรุงระบบงานและการบริการให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมดิจิทัล จากการระดมความคิดเห็นของคณะกรรมการการจัดการความรู้จากทุกกลุ่มงาน พบปัญหาที่ปรากฏชัดเจนจากการปฏิบัติงาน ได้แก่ ความไม่สะดวกในการใช้สารสนเทศของคณาจารย์คณะพยาบาลที่มีภาระงานสูงจนไม่สามารถจัดสรรเวลาในการค้นคว้าทรัพยากรสารสนเทศใหม่ๆ ส่งผลต่อประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนและการวิจัย ระบบการจองห้องเรียนแบบกลุ่ม Discussion Room ที่ยังเกิดความผิดพลาดและการซ้ำซ้อน ส่งผลให้ผู้ใช้บริการได้รับความไม่สะดวก การจัดการและเตรียมห้องประชุมแบบผสมผสาน ไฮบริด ที่ต้องรับรองทั้งการประชุมออนไลน์และออนไซต์พร้อมกัน ซึ่งยังขาดแนวทางในการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ กระบวนการส่งหนังสือเพื่อขอเผยแพร่ผลงานทางวิชาการเข้าสู่ห้องสมุดที่ยังไม่สะดวกและไม่มีระบบการติดตามอย่างเป็นระบบ และตัวเล่มวารสารถูกเปลี่ยนรูปด้วยเทคโนโลยี ขาดการจัดการวารสารอิเล็กทรอนิกส์ที่สอดคล้องกับสาขาวิชาที่เปิดสอนของมหาวิทยาลัย ส่งผลให้ขาดการเข้าถึงทรัพยากรสารสนเทศที่ทันสมัยจากปัญหาดังกล่าวในงานประจำนั้น สะท้อนถึงโอกาสในการพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมบริการใหม่ๆ ดังนั้นการดำเนินกิจกรรมการจัดการความรู้ ภายใต้ประเด็น เปลี่ยนงานประจำสู่นวัตกรรมบริการเพื่อความยั่งยืนในยุคดิจิทัล จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ร่วมกันภายในองค์กร เพื่อเชื่อมโยงประสบการณ์ ปัญหา และความคิดสร้างสรรค์ของบุคลากร นำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมบริการที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้บริการได้อย่างแท้จริง และเสริมสร้างบทบาทของสำนัก ในการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของมหาวิทยาลัย และท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน กระบวนการพัฒนานวัตกรรม โดยผ่านกระบวนการจัดการความรู้ ซึ่งแต่ละกลุ่มงานได้ดำเนินกิจกรรมการจัดการความรู้ร่วมกัน ตามกระบวนการจัดการความรู้ เจ็ด ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การบ่งชี้ความรู้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการจัดการความรู้ของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่มาจากแต่ละกลุ่มงาน จัดทำเป็นแผนการจัดการความรู้ของสำนักวิทยาบริการ เสนอต่อมหาวิทยาลัย และมีการประชุมประจำเดือน เพื่อระดมความคิดและค้นหาองค์ความรู้ที่จำเป็น สรุปเป็น ห้า ประเด็นย่อย ได้แก่ ขอบกลุ่มงานบริการสารสนเทศและส่งเสริมการเรียนรู้ Information for You ขอบกลุ่มงานเทคนิคสารสนเทศ การจัดการวารสารสู่บริการแบบ e-journal ขอบกลุ่มงานโสตทัศนูปกรณ์และสื่อมัลติมีเดีย Best Service Hybrid Meeting ขอบกลุ่มงานเทคโนโลยีสารสนเทศ One Click Booking ระบบจัดการจองห้องออนไลน์แบบศูนย์รวม และขอบกลุ่มงานสำนักงานผู้อำนวยการ การพัฒนาระบบหนังสือตอบรับการขอเผยแพร่ผลงานทางวิชาการออนไลน์ ขั้นตอนที่ สอง การสร้างและแสวงหาความรู้ มีการระดมความคิดเห็นภายในกลุ่มงาน และแสวงหาความรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ เพื่อร่วมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ในด้านการเปลี่ยนงานประจำ สู่นวัตกรรมบริการเพื่อความยั่งยืนในยุคดิจิทัล ขั้นตอนที่ สาม การจัดความรู้ให้เป็นระบบ มีการจัดหมวดหมู่ของความรู้ตามขอบ แบ่งได้เป็น สี่ หมวดหมู่ ได้แก่ ด้านการให้บริการ ด้านการส่งเสริมการรู้สารสนเทศ ด้านการจัดการสารสนเทศดิจิทัล และด้านโสตทัศนูปกรณ์และสื่อมัลติมีเดีย ขั้นตอนที่ สี่ การประมวลและกลั่นกรองความรู้ แต่ละกลุ่มงานจะประมวลความรู้ที่ได้นำเสนอเป็นแนวปฏิบัติที่ดี และบอกเล่าให้เพื่อนๆ บุคลากรในสำนักได้รับทราบในกิจกรรม เค เอ็ม Day ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน ขั้นตอนที่ ห้า การเข้าถึงความรู้ มีการประชาสัมพันธ์บทสรุปองค์ความรู้ที่ได้เผยแพร่ให้กับบุคลากร และผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการ ขั้นตอนที่ หก การแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้ จัดกิจกรรม เค เอ็ม Day ดื่มกาแฟแชร์ไอเดีย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับแนวปฏิบัติที่ดีของทั้ง ห้า ประเด็นย่อย มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ และขั้นตอนที่ เจ็ด การเรียนรู้ สนับสนุนให้บุคลากรได้นำความรู้ไปใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม หลังจากที่ได้มีการแลกเปลี่ยนกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียของแต่ละขอบแล้ว นำข้อเสนอแนะมาปรับปรุง แก้ไขเป็นแนวปฏิบัติที่ดี และนำไปใช้ในการให้บริการจริงผลลัพธ์หรือองค์ความรู้ที่ได้ ได้องค์ความรู้ใหม่ๆ และนวัตกรรมบริการของสำนักที่เกิดจากงานประจำ เป็นประโยชน์ต่อการให้บริการ และสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ บุคลากรมีความรู้ ทักษะ และสมรรถนะที่จำเป็น สามารถสร้างแนวปฏิบัติที่ดีในการปฏิบัติงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดวัฒนธรรมองค์กร ด้านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ภายในสำนักอย่างเป็นรูปธรรม การนำองค์ความรู้ แนวปฏิบัติที่ดีไปใช้ประโยชน์ ด้านการเรียนการสอน ด้านการวิจัย และด้านการบริการวิชาการ หรือการพัฒนาท้องถิ่น โดยสนับสนุนการสืบค้นสารสนเทศสำหรับคณาจารย์คณะพยาบาลให้เข้าถึงข้อมูลใหม่ๆ ได้สะดวกขึ้น การพัฒนาระบบการจองห้องเรียนรู้แบบกลุ่มที่ลดความผิดพลาดและการซ้ำซ้อน การปรับปรุงระบบการจัดการวารสารอิเล็กทรอนิกส์ให้สอดคล้องกับสาขาวิชาที่เปิดสอน ช่วยให้เข้าถึงทรัพยากรสารสนเทศที่ทันสมัยมากขึ้น การออกแบบระบบการรับส่งและติดตามหนังสือเพื่อขอเผยแพร่ผลงานทางวิชาการที่สะดวกรวดเร็ว ด้านการบริหารจัดการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากร และยกระดับมาตรฐานการบริหารจัดการองค์กร การจัดการและเตรียมห้องประชุมระบบไฮบริดที่สามารถรองรับทั้งการประชุมออนไลน์และออนไซต์ ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการบริหารงานและการบริการผู้ใช้ การสร้างกระบวนการทำงานใหม่ที่มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยลดขั้นตอน ลดความซ้ำซ้อน สามารถถ่ายทอดเป็นต้นแบบให้องค์กรภายในและภายนอกของมหาวิทยาลัยได้นำไปประยุกต์ใช้ ปัจจัยสู่ความสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมการจัดการความรู้ ได้แก่ การถอดบทเรียนที่ผ่านมา ทบทวนแนวปฏิบัติที่เกิดจากความสำเร็จและความผิดพลาดจากการดำเนินงานที่ผ่านมา เพื่อเรียนรู้วิธีการพัฒนาแนวทางใหม่ให้ดียิ่งขึ้น ชุมชนนักปฏิบัติร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแสวงหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ความรู้ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ การเรียนรู้โดยการปฏิบัติ เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้เข้าถึงสาเหตุ และนำไปสู่การแก้ไขปัญหา เกิดแนวปฏิบัติที่ดี กิจกรรม เค เอ็ม Day แลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์ที่ได้จากชุมชนนักปฏิบัติในบรรยากาศสบายๆ ช่วยให้เกิดความเข้าใจตรงกัน และนำไปสู่การสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ได้อย่างยั่งยืน